ห้าครับสวัสดีครับ
นอนนานะครับ
สวัสดีครับ
โอ้แม่นมากๆเนาะ
จ้า
แม่นอีหลีว่าฝันว่ามันสิบ่เป็นตัวเลขตัวนี้
โอ้แต่ว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่ดิงวดบางหัน
อืม
จ้า
เพิ่นเว้าบ่หมดครับ เพิ่นเว้าหมดก็
เว้าบ่หมดแม่นบ่
สิถูกเทิงบนเทิงล่าง
บ่บ่หมดติ
จ้า
ลงคลิปลงแล้วแล้วค่อยว่าเว้าบ่หมดเพิ่นว่า
เอาวันนี้เอาเอาให้หมดเลยเด้อ
เอาให้หมดเด้องวดนี้สิได้ถูก
วันนี้เว้าให้หมดเด้
เลขล่าง
อ
เข้า
งวดที่ผ่านมาแม่นอีหลีพี่น้องศูนย์อันงวดสองศูนย์เจ็ดเนี่ยก็เข้าเนาะ
เอา
บัดนี้วังที่ผ่านมาเราให้สี่สี่ห้าหกบ่
ครับ เพิ่นให้สี่ห้าหก
อืมนั่นก็แม่นนะครับ ก็เลยมาตามติดตามต่อ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาฝันเราไปคนนอนหน้านอนหน้าเขานอนบ้านคู่มือนี่
นอนนาจ้ะ
นอนหน้าคือเก่าเนาะ
ได้มาจาก ได้มาจากนาสามตัว
เลี้ยงวัวจ้ะ <laughs>
อืม
มาได้เมื่อคืนนี่หมาดๆจนเหลอเริงไปเพิ่นว่า
อืม
ป้าตัว
โอเค
ฝันออกปากเลยบ่
ฝันจนว่าได้ร้องเอิ้นผมมาเอาเลขย้านลืม
บู๊ยฝันเด็ดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เทิงย้าน เทิงย้านก็พร้อมกันบ่พากันนอนแล้วพากันนั่งเบิ่งหนังบัดทีนี้
อืม โอ้เราให้เป็นนิยายเลยเด้อเราให้เป็นนิยายเลยประมาณจักสามสิบนาทีพุ่นละ
เอา เอามาแต่ความฝันแรกคนเนี้ย
จ้า
พี่น้องเพิ่นอยากฟัง
ฝันจังไดคือฝันคักแท้บัด
เอาต้องเอาต่องวดก่อนที่ว่า
ลองเรา อืมเอาเดี๋ยวเอาฝันต่อหมดพุ่นละมา
ได้มาจาก ได้มาจากนาบ่ ได้มาจากภูมินาอยู่
จ้ะ
บ้าน
เอาเชิญเราเด้อคนนอนหน้าเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟัง
จ้า การ มื้อนั้นหนูก็ฝัน ฝันว่าเจ้าของนี่ลุกไปกรีดยาง ประมาณตีสามนี่ล่ะจ้า ในความฝัน
ครับ
หนูก็กรีดไป บัดนี้หนูก็เลยสาดไฟไปเถียงนาจ้ะ สาดไฟไปใส่เถียงนาบัดนี้ มีผู้ชายประมาณอายุห้าสิบหกสิบปีล่ะจ้า
เอา
เพิ่นทำพิธีอยู่ใต้เถียงนาแหมจ้า ทำพิธีอยู่บัดนี้ หนูก็เลยกล้ากล้ากลัวกลัวนี่ล่ะ จักสิย่างไปหรือว่าบ่ย่างไป แต่ก็อยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่นั่น
ครับ
บัดนี้ อั่น หนูก็เลยย่างไปหาเพิ่น หนูก็เลยว่า อั่น ตาเฮ็ดหยัง หนูว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นกำลังทำพิธีจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายแหมจ้า
จุดธูปเสี่ยงทาย
ครับ
จ้า เพิ่นก็ อั่น จุด แล้วหนูก็เลยถามว่า อั่น ตาน่ะได้ตัวใด เพิ่นก็เลยว่าได้ อั่น สามสี่สองจ้ะ
สามสี่สอง
จ้า สามสี่สอง
ตาผู้เก่าหั่นบ่ผู้เคยมา
บ่จ้า อั่น คนที่ว่า อั่น คือจั่งเพิ่นเป็นภูมิแหมจ้า ที่ว่าหม้องหนูไปกรีดยางน่ะ
อืม
อ๋อครับ
จ้า นั่นล่ะ
ภูมิอยู่นาว่าติ
มันก็ อยู่ อั่น ข้างห้วยจ้า มันเป็นห้วย ห้วยเก่าเก่า
ครับ
แล้วก็มีเถียงนา เถียงนาเก่าเก่าอยู่นั่นล่ะจ้า เถียงนาร้างบ่มีผู้ใดอยู่ดอก เขาเจ้ามากรีดยางจั่งซี้ก็กรีดได้คราวเดียวเขาเจ้าก็หนี เขาเจ้าก็ไปจั่งซี้จ้า
ครับ
อืม
เป็นเถียงนาเก่าเถียงนาร้าง
โอ้ยตอนแรก นี่หว่า
มองหันวันเอาไป
จ้า หม้องที่หนูไปกรีดยางน่ะ
มือมาทันต่อ
แต่ที่ฝันเกี่ยวเพิ่นน่ะที่
จ้า ที่ฝันเกี่ยวเพิ่น
อืมทำร่าง
บาดผู้เฒ่าที่เราฝันเห็นบ่เคยเห็นเพิ่นแม่นบ่ครับ
บ่จ้า บ่รู้จักเพิ่นเลย
ร่างทำร่างทำร่างทำร่าง
ประมาณอายุห้าสิบหกสิบปีนี่ล่ะจ้า
อายุเพิ่นน่ะ
จ้า
คนคน
บ่เฒ่าปานใดดอก ประมาณส่ำนี้ล่ะจ้าอายุเพิ่น
มาทัดคน
โอ้ก็คักอยู่เดะฝันว่าเพิ่นไปจุดธูปนั่นเนาะ
จ้า
เดี๋ยว
เพิ่นไปจุดธูปเสี่ยงทายจ้า
อย่าเล่น
อยู่ใต้เถียงนา
แต่ว่าเราบ่เห็นตอนเพิ่นจุดแม่นบ่ในฝัน
อย่าเล่
บ่จ้า เพิ่นจุดแล้วแล้ว
น
เพิ่นจุดแล้วแล้ว
จ้า หนูก็เลยย่างไป ย่างไปหาเพิ่นนั่นล่ะ เทิงย้านเทิงอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ครับ
นั่นล่ะจ้า ก็ย่างไปก็เห็นเพิ่นจุด
ทำต่อ
ธูปคือกัน จุดธูปเสี่ยงทาย หนูก็เลยถามเพิ่น
ไปทำได้โหลด
ว่าได้ตัวใด เพิ่นก็ว่าได้
เล่นเรื่องดอก
สามสี่สองล่ะจ้า
สามสี่สอง
ทำ
ตัวเดียวโคโล
จ้า
อะไรหมดเลย
เพิ่นก็บอกว่า อั่น เบิ่งน่ะ อย่าเบิ่งซื่อซื่อเด้อ เอาไปซื้อนำ เพิ่นว่า เพิ่นบอกหนูน่ะ
โอ้บอกคักคือกันตัวนี้
จ้า
บอก
ฝันเจ็ด
ตัวเดียว
คือกันกับผู้เฒ่าตอนที่มาบอกอยู่
ฝันเจ็ดศูนย์สอง
ไม่ตัว
นี่เด้เนาะ
จ้า
เดียวทำอะไร
ย้าน
สามสี่สอง
ย้านมันผู้เดียวกันอยู่นี่คันว่าจั่งซั้นเบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง
มาสาม
เพิ่นว่าอย่าเบิ่งซื่อซื่อเอาไปซื้อนำ
เอาไปซื้อนำโลด
มา ออกเลย
จ้า
ออกไม่ได้หรอก
อันนี้คือคืนแรกที่หนูฝัน
นั่นคือคืนแรกแม่นบ่ครับ
จ้า ก่อนที่หนูสิมานี่
เอาไป
ครับเอาบัดนี้มีฝันอิหยังต่ออีกบ่ครับ
มาเราเอา
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจ้า
ที่ตัวนี้ออก
เอาเล่าต่อเลยครับ
เราเอานี้ไป
เมื่อคืนแม่นบ่หนูนอนอยู่ มันเป็นคือจั่งฝัน แต่ก็ในความฝันคือจั่งเราบ่ได้ฝัน แต่ว่าเราฝันน่ะจ้ะ
ที่หลักกันดีเด้อหลัก
อืม
หนูก็ฝันว่า
แม่หลัก
อั่นหนูก็นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะบัดนี้
เดียว
พญานาคสีดำจ้า
มา เดี๋ยว
ตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเลื้อยเข้ามาในเรือนแอดการ์
ไป เดี๋ยวผมต้องเล่นมงคล
แล้วก็ขดตัวแล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปลาขาวแหมจ้า
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า อั่น เจ็ดหกล่ะจ้า แต่ว่าตอนเพิ่นเลื้อยออกเข้ามาน่ะ แอดการ์เพิ่นก็ย่างเข้ามาแล้วก็ถือพระพุทธรูปนาคปกเข้ามานำจ้า ย่างมานำก้นเพิ่นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะจ้า แล้วเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดหก แล้วเพิ่นก็เลื้อยออกไป
บอกบอกบอกเลขอย่างเดียวเลยแม่นบ่ที่เพิ่นบอกมา
จ้า เพิ่น อั่น เลื้อยเข้ามาแล้วเพิ่นมาขด แล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปลาขาว แล้วเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดหกล่ะจ้า เพิ่นก็เลื้อยออกไป
อืม
บอก
ไปเขาจะนี่จากนี้มัน
เจ็ดหกตัวเดียว
จ้าเจ็ดหกตัวเดียว
เยอะขึ้นไปเลย
จาก
นำก้นเพิ่นมาก็แอดการ์ล่ะจ้ะ เพิ่นอุ้มพระพุทธรูปนาคปกเข้ามา
นี่แหละ
เลื่อยเข้ามาเป็นตัว
จ้า
พญานาค
จ้า
ปาด
เลื้อยเข้ามาแล้วก็มาขดตัว แล้วเพิ่นก็กลายเป็นปู่ปะขาวแหมจ้ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดหกแล้วเพิ่นก็
ก็ไปเลยแม่นบ่
เลื้อยออกไปจ้า แล้วแอดการ์ก็ถือนั่นล่ะ
แต่
อุ้มพระพุทธรูปเข้ามา
บ้านเลขที่มันจะมาอีกบ่ สี่หก มันสิมาอีกอยู่
อืม
นี่แหละนั่งคุยกันว่า สี่หก มันสิมาอีกบ่
มันก็เป็นไปได้
เพราะเพิ่นฝันเห็นเรือนหลังนี้ยามใดมันออก สี่หกเด้อครับ ถ้าออกสี่หกมานี่ย้านบ่มีผู้ใดถูกอีกอยู่ผมว่า
โอ้ย เดี๋ยวออกขอสี่หกออกตัวเจ็ดหกนี่ละ
ก็เอาก็เลยคิดว่าเอาตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ
แม่น
เจ็ดหกนี่ล่ะ
เอาตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ
ครับ
จั่งซั้น
บ่ปีนหัว
คันลงก็ลงแต้มหนึ่งไปจั่งซี้
เจ็ดหก เจ็ดห้า
เจ็ดหกเจ็ดห้า
ส่วนส่วนมากฝันแล้วเคยมันมีลดแต้มเพิ่มแต้มบ่ที่ว่าฝัน
ส่วนมากบ่ลดจ้ะ
บ่ลด
จ้ะ
ส่วนมากบ่ลดมีแต่ตรง
อ๋อเอาตรงตรงเลย หรือว่าหกเป็นเก้าจั่งซี้ พอเป็นได้
เอ้าคือว่าสิเขียนเจ็ดเก้าคือเปลี่ยนเจ็ดหกสองเที่ยสิบ่ออกซะบ่เนาะบาด
นั่นบ่แม่นออกอีหลีบ่ครับบัดทีนี้
โอ้ยว่าสิเฮ็ดเจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหก
เพิ่นจับให้เขียนแล้วนั่นน่ะ
อืมแม่นแล้วเด้อพี่น้อง
มื้อมาฮอดก่อนสินอนก็กราบก็ไหว้ปู่พญานาคนี่ล่ะจ้ะ ที่อยู่หน้าเรือนแม่กานี่ล่ะ
อ๋อ มากราบเพิ่นเลยติ
อืมปู่อยู่นี่เพิ่นมาจับมือเขียนตัวนี้
จ้า
นั่นแหล้วเบิ่งดู
อืม เจ็ดหกสองเทื่อ
กราบไหว้เพิ่น
เอาเอาโลด
อีหลีเด้อครับ
ครับ
เอาให้คนนอนนาจับให้เบิ่งเลยนะ
เอาฟังเราฝันต่อ
นี่จ้ะ หนูก็กราบก็ไหว้เพิ่น ว่าอยากมาบอกอิหยังก็มาบอกในฝัน
ครับ
นั่นล่ะจ้ะ
เพิ่งนอนเมื่อคืนนี่เป็นคืนแรกบ่อยู่นี่
คืนที่สองจ้ะ
คืนที่สอง
คืนแรกก็กราบก็ไหว้เพิ่นก็บ่มีหยัง บัดนี้เพิ่นก็มาเข้าคืนที่สอง
ครับ
คืนที่สองนี่มาหาเลย
หนูก็บ่รู้คือกันเดะว่าได้เป็นภูมิอยู่บ้านบ่ แต่ว่าหนูก็ได้กราบได้ไหว้เพิ่นอยู่
ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าคักอยู่เดะภูมิอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
อย่าอย่าได้เบิ่งอยู่ซื่อๆซื้อแหน่ติ
เอา
จ้า
โอ้ยบอกคักเนาะ
คนท้อง คนท้องเอาไปส่งแล้วหมอบอกให้เอามานอนเบิ่งอาการ มานอนอยู่นี่ตีสองเพิ่นร้องขึ้น นึกว่าเพิ่นสิได้บอกเลข
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้อง <laughs> เพิ่นว่า โอ๊ย นึก นึกว่าสิได้ แต่ แต่แฟนเพิ่นน่าสิฝันอยู่ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมสิมาเว้าให้ฟังเด้อเพิ่นว่า จักเว้าอิหยังบุเพิ่นฟ้าวกลับบ้านมื้อนั้น
อ๋อสิไปยามไข่แม่นบ่
ครับ
ยาม
โอ้เด็ดก็เด็ดก็ซุงวดเด้อบาดนี้
โอ้งวดนี้เด็ดคัก
มันสิเป็นบนเป็นล่างเลยล่ะบาดนี้เจ็ดอืม
สามตัวแตกซะบุ
เบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อติ
จ้า
นี่แหละมักเพิ่น
ให้เอาไปซื้อ
เอาไปซื้อนำ
นี่ล่ะ
นำติโอ้
จ้า
อืม
ยบอกคักบอกพี่น้องว่า
เทิงย้านเทิงกล้า เทิงย้านนั่นล่ะจ้ะ เทิงกล้าก็ย่างเข้าไปเลย
อืม
ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ครับ
อยู่ใต้เถียงนา เพิ่นก็ทำพิธีนั่นล่ะจ้ะ
อืม
จุดธูปเสี่ยงทาย
เอาได้แล้วบ่ตัวเลขเอาไปให้น้องเพิ่นถือให้ดูตัวใดที่ผู้ใดเขียนงามๆ
เอา อ่าถูกบ่
ถืออยู่จั่งซี้เลยล่ะ
อืมถือตรงๆ
เออ
เออ
เลย
จ้ะ
เดี๋ยวจะซูมสิซูมกล้องใส่เอาดอก
อืมจับไว้ตรงๆ
เอานี่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับแนวทางตัวเลขคนนอนนานี่แม่น
นี่นะครับ
แม่นคักอีหลีนะครับบ่ต้องได้ไปเอาไกลดอกแนวทางตัวเลข
คนนอนหน้านี่เคยเคยถือเลขจนลืมเด้อ
เจ็ดหก ขนาดเขียนก็ยังได้ย้ำให้พร้อมอะ
ขนาดเขียนว่าสิเขียนเจ็ดเก้ายังได้ย้ำเป็นเจ็ดหกเบิ่งดูปูมาจับมือบ่ต้องไปตื้มบ่ต้องไปเปลี่ยนสิว่าอะไรบุเอาขออนุญาตเปลี่ยนนะครูเด้อนะครับ
เนี่ย
เอาสามตัวตรงคือสามสี่สองแล้วก็มาคืนต่อมามาฝันอยู่บ้านแอดกาพารวยนี่บอกตัวเดียวโคโลพี่น้องเจ็ดหกก็เลยดื้อปีนให้ซื้อดอกเจ็ดเก้านี่แต่ว่าสิแม่นเจ็ดหกกันล่ะ
โอ้ มาปีนให้
แม่นครับ
แอดมินปิ่นทองให้
ปีนทองให้ซื่อๆปีนหกเป็นเก้าแต่ว่าสำหรับฝันอยู่ทางอยู่บ้าน